ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามนวัตกรรม ความทันสมัยของเทคโนโลยีเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ ให้ปลอดภัยในการทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพบกับหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าน้องปิ่นโตค่ะ เนื่องด้วยวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยและทั่วโลก ทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก แถมยังมีแนวโน้มความรุนแรงมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นโรคอุบัติใหม่ บุคลากรทางการแพทย์ รวมทั้งโรงพยาบาลและสถานพยาบาล มีจำกัดจึงไม่เพียงพอ ยิ่งไปกว่านั้นอุปกรณ์การแพทย์สำหรับโรคอุบัติใหม่ยังขาดแคลนเป็นอย่างมาก และมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาลอย่างเป็นรูปธรรม คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้มีการจัดตั้งโครงการหุ่นยนต์ และอุปกรณ์สนับสนุนการแพทย์ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 เพื่อสร้างหุ่นยนต์ และอุปกรณ์สนับสนุนการแพทย์ในโรงพยาบาล จากการทดสอบความต้องการจริงของแพทย์และโรงพยาบาลหลายแห่ง ทีมงานมีการนำรูปแบบหุ่นยนต์เสนอหลากหลายรูปแบบ แต่พบว่าในสถานการณ์วิกฤต สิ่งที่แพทย์และพยาบาลหน้างานต้องการ นั่นคือต้องการสิ่งที่ทำงานได้จริง ใช้ง่าย สะดวก ทำความสะอาดเชื้อได้ง่าย งบประมาณต่ำ ไม่กินพื้นที่ในการทำงาน ไม่เสียเวลาในการติดตั้งมากนัก และควรจะเป็นระบบที่คุ้นเคย และเรียนรู้ได้ง่าย สร้างเป็นจำนวนมากได้ ทีมงานจึงเลือกนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้อยู่แล้วในโรงพยาบาล นั่นก็คือรถเข็นส่งอาหารผู้ป่วย มาปรับระบบการควบคุมการเคลื่อนที่ระยะไกลได้ นั่นก็คือที่มาของหุ่นยนต์ปิ่นโต Quarantine Delivery Robot พร้อมระบบสื่อสารดูแลผู้ป่วยระยะไกลกับแพทย์และพยาบาล Quarantine Telepresence ได้ โดยตั้งเป้าในการผลิตจำนวน 100 ชุด เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศ น้องปิ่นโตเป็นหุ่นยนต์พัฒนาเพื่อการขนส่งและการสื่อสารทางไกล เพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 สร้างขึ้นมาโดยทีม CU Robo COVID น้องปิ่นโตเป็นหุ่นยนต์พัฒนาเพื่อการขนส่งและการสื่อสารทางไกล เพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่สร้างขึ้นมาโดยทีม CU Robo COVID ที่เป็นความร่วมมือกันระหว่างคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Mi Workspace SG Robotics และ Obodroid น้องปิ่นโตได้รับการทดลองจริง เก็บข้อมูลจากผู้ใช้งานจริงกว่า 10 โรงพยาบาล เพื่อให้ตรงตามการใช้งานและความต้องการมากที่สุด การทำงานของน้องปิ่นโต นั่นคือ 1. ใช้ขนส่งอาหาร ยา เวชภัณฑ์แก่คนไข้ โดยการใช้รถเข็นควบคุมทางไกล ทำให้คุณพยาบาลเสี่ยงน้อยลง ลดจำนวนครั้งที่ต้องเข้าไปอยู่ใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ และยังสามารถคอยสอดส่องคนไข้อย่างใกล้ชิดได้ตลอด 2. ช่วยในการสื่อสารระยะไกล ด้วยหน้าจอที่ติดอยู่ณรถเข็นควบคุมทางไกล จะทำให้แพทย์พยาบาล สามารถคอยดูแลคนไข้ได้ตลอด โดยที่ระบบนี้จะช่วยลดทั้งอุปกรณ์การแพทย์ที่ต้องทิ้งทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนโซนการตรวจ ลดระยะเวลาการเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อ ลดความเสี่ยง เพิ่มประสิทธิภาพ และยังคงดูแลอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลรามาธิบดีได้นำหุ่นยนต์ไปใช้แล้วถึง 9 ตัวที่แผนกเวชศาสตร์ฉุกเฉิน และทางโรงพยาบาลจักรีนฤบดินทร์ได้มีการส่งมอบไปแล้วกว่า 17 ตัว โดยใช้ในวอร์ดและห้องฉุกเฉิน รวมถึงยังมีอีกกว่า 10 โรงพยาบาลที่มีการทำเรื่องแจ้งความประสงค์อยากรับหุ่นยนต์น้องปิ่นโตไปติดตั้ง